สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีปลดล็อกนะครับ พวกดอกไม้ที่เอาไว้ อัปเกรด สัมมอนนะครับ ผมวิธีปลดล็อกที่ผมจะแนะนำก็คือเป็น bell bearing นะครับ ก็คือกระดิ่ง นะครับ ถ้าเราได้กระดิ่งมาเอามามอบให้กับ สองแฝดเนี่ยนะครับยายแฝดเนี่ย เราก็จะได้ปลดล็อก ดอกไม้นะครับ เพื่อจะเอาไปอัปเกรดนะครับ จนถึงบวกเก้านะครับ แล้วตอนท้ายคลิปผมจะบอกว่าไอ้ตัวที่ทำให้บวกสิบเนี่ยนะครับ ต้องไปหาแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเก็บ ลูกลูกดิ่งนะครับ กระดิ่งเนี่ยนะครับ ไอ้กระดิ่ง แบริ่งตัวเนี้ยนะครับ จากตรงไหนนะครับ พอเราเอากระดิ่งไปให้กับ ยายแฝดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาอัปเกรดกับ น้องสาวคนนี้นะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ อันเนี้ยที่อัปเกรดนะครับ แต่ว่าเราต้องมี ดอกไม้ก่อนนะครับ ผมจะพาไปเก็บแบริ่งนะครับ หรือว่า กระดิ่งนะครับ ลูกแรกจากตรงนี้นะครับ ให้วาร์ปตามผมมานะครับ ลูกแรกจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ ให้ลงตรงจุด พรตรงที่ผมลงเมื่อกี้นะครับ แนะนำให้เคลียร์ พวก monster ก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่เคลียร์ก็วิ่งไปเลยก็ได้นะครับ โดยใช้ step เทพที่ผมเคยสอนนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็กลับไปดูคลิปเก่า เดี๋ยวผมจะแนบคลิปไว้ให้นะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับ หรือ ที่เขาเรียกกันก้าวสุนัขล่าเนื้อนั่นแหละครับ ที่วาร์ปไปเป็น step step อะฮะ นะครับ พอเราเคลียร์พวก monster เสร็จแล้วนะครับ ให้วิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้างหลังโบสถ์นะครับ ข้างหลัง โบสถ์หรือว่า บ้านบ้านเก่านะครับ บ้านร้างนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ถ้าเราเคลียร์แล้วเราจะได้ของนะครับ เราจะได้ ของเราจะได้เป็นพวก เขาเรียกอะไร พวก item ต่างๆนะครับ ให้ขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะเคลียร์มอนก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ พอถึงตรงนี้ให้กระโดดขึ้นตรงนี้ก็ได้ หรือวิ่งอ้อมก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา นะครับ นี่ครับจะเจอเหมือนเป็นโบสถ์เก่านะครับ เป็นโบสถ์เก่าให้วิ่งทะลุเข้าไปเลยนะครับ วิ่งทะลุไปเสร็จเข้าออกด้านหลังนะครับ จะมีประตูเข้านะครับ นี่ครับมันก็จะอยู่จุดประมาณนี้นะครับ ประมาณที่ตัวผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นดันเจียนนะครับ เป็น ดันลงเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าอยากไวก็วิ่งตามนะครับ ถ้า อยากจะเคลียร์ก็เคลียร์ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เปิดพรครับ เปิดพรเสร็จก็วิ่งตามทางไปเลยนะครับ ลงมาเสร็จเจอห้องบอสครับ แต่ว่า เราจะเปิดห้องบอสไม่ได้นะครับ เราต้องไปปลดคันโยกก่อนนะครับ นี่ให้ลงลิฟต์ครับ ระวังครับ ตรงนี้แรงเหมือนกันนะครับ สายฟ้าตรงนี้แรงเหมือนกัน จริงๆให้หลบเข้าไปก่อนนะครับ มันจะปล่อยมาเป็นระยะระยะนะครับ อ่า พอลงไปด้านล่างนะครับ วิ่งตรงไปเลยครับ วิ่งตรงไประวังมีดนะครับ ตัวนี้หาจังหวะให้มันดีๆนะครับ วิ่งไปจะเก็บพวกดอกไม้ไปด้วยก็ได้นะครับ ดอกที่เอาไว้อัปเกรด สัมมอนเนี่ยนะครับ เก็บไปด้วยก็จะได้ไม่ต้องไปเปลืองใช้รูนซื้อนะครับ นี่ครับวิ่งไป อันนี้ผมผมจะพยายามไม่ไม่ข้ามนะครับ จะได้รู้ว่าวิ่งไปทางไหนแล้ว จะได้ไวหน่อยนะครับ นี่ครับระวังไอ้ตัวหนืดนะครับ พยายามพอเข้ามาเสร็จก็ใช้ก้าวสุนัขล่าเนื้อ หรือว่าไอ้ตัวสเต็ปเทพผมเนี่ยนะครับ รีบชิ่งออกนะครับ ไม่งั้นถ้าโดนสับทีทีเนี่ยจะตายได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ buff มานะครับ นี่ครับไปครับ เห็นมีดอกไม้ตามทางก็เก็บไปด้วยเลยครับ จะได้ไวด้วยนะครับ ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับเนี่ยทำให้ดูว่าเปิดไม่ได้นะครับ ให้วิ่งออกไปด้านซ้ายมือไอ้ด้านขวามือนะครับ จากที่เราวิ่งมานะครับ นี่พวกนี้ตีโหดนะครับ พยายามหลบหน่อยก็ดี นี่ครับ โดนจับนี่ดูดนี่ถ้าไม่รีบเติมเลือดนี่หมดไปครึ่งหลอดเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าวิ่งมาก็ให้ออกขวานี่ครับ ก็จะเจออัศวินเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่อยากเสียเวลาก็ให้เลี่ยงๆไปเลยครับ เก็บดอกไม้แล้วเลี่ยงขึ้นบันไดไปเลยด้านหลังนะครับ อ่า นะครับ เก็บเลี่ยงๆขึ้นบันไดไปเลยนะครับ นี่ขึ้นไปเลย ขึ้นหนีไปเลยครับ ให้ไวๆเลย ตรงนี้จะเป็นประตูที่ต้องใช้หินกุญแจนะครับ ให้เปิดไปเลยก็ได้นะครับ เปิดไปเลยเพราะว่าเราคงไม่มาซ้ำนะครับ เปิดไปแล้วก็เก็บไอเทม นี่อันนี้ผมจะโดนตีผมกดเร็วนะครับ ให้ดูเอานะว่าเป็นอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ไปต่อครับ อ่า ไปต่อก็วิ่ง กลับออกมาก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ หลบสายฟ้ากระโดดเข้าไปเลยนะครับ อุ้ยระวังครับ อันเนี้ยแรงนะครับ รีบเติมเลือดก็ดีครับ เห็นคันโยกไหมครับน่ะ นะครับ อ่า โดนอีกแล้ว เหลือเลือดนิดนึงนะครับ รีบเลยครับ ไอ้ก้าวสุนัขล่าเนื้อหรือสเต็ปเทพเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ ให้ลองไปดูวิธีหานะครับ ผมแนะนำไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้าเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ท้ายคลิปหรือว่า ด้านบนนะครับ ด้านบนที่เป็นรูปตัว ไอ ครับ ให้ลองดูไว้นะครับ พอเราปลดคันโยกเสร็จแล้วก็มาห้องบอสครับ เข้าไปในห้องบอสเลยนะครับ คือจะหากระดิ่งพวกนี้ผมแนะนำให้เคลียร์ map ให้หมดก่อนนะครับ หรือว่าเปิดแผนที่ให้ทั้งแผนที่ก่อนนะครับ จะได้มีประโยชน์ นะครับ บัฟให้เรียบร้อยนะครับ แต่จริงๆไอ้ต้นต้นเกมจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าบัฟเผื่อไว้ก็ดีจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ผมบวกสิบมาแล้ว นะครับเนี่ยบวกสิบมาแล้ว เขาก็จะเก่งหน่อยเราก็ไม่ค่อยได้บวกเยอะนะครับ นี่ให้เขาบวกไปเราก็คอยตอดอยู่ข้างนอกเอานะครับ เนี่ยถ้าบวกเยอะๆแล้วมันจะช่วยได้เยอะครับ นี่ครับ นี่ถ้าไม่มีสัมมอนนี่เราก็แย่เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตีหนักเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แมวพี่โหดเขา นี่ครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ ซัมมอนอ่ะช่วยได้เยอะนะครับ นี่เราได้กระดิ่งมาแล้วนะครับ เราได้กระดิ่งมาแล้ว ก็ ต่อไปก็ ไปดูอันต่อไปครับ นี่ลูกแรกนะครับ อันต่อไปแต่จริงๆมันมันไม่ได้นับอย่างนั้นคือเราเราอาจจะไปได้ที่อื่นมาก่อนนะครับ เขาก็จะเพิ่ม ในร้านค้าให้เราเรื่อยๆ ต่อไปก็ไปแมปนี่เลยครับ แมปน้ำแข็งเลยนะครับ ไปที่แมปน้ำแข็งเลยนะครับ ผมถึงบอกให้แนะนำให้เปิดหรือเคลียร์แมปก่อนนะครับ เปิดแมปให้หมดก่อนจะจะดีมากนะครับ อ่า ไปเลยครับ วิ่งตามที่ผมแนะนำมานะครับ แล้วก็จุดวาร์ปก็ผมก็บอกใน map เมื่อกี้แล้ว ถ้าเกิดเราเคลียร์ map เราจะรู้ว่าจุดนี้คือตรงไหนนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ สังเกตให้เลียดหน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูตรงหน้าผานะครับ นี่ครับวิ่งสุดมาถึงหน้าผาเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายตามหน้าผาไปเลยครับ อย่าโดดลงไปนะครับนี่อุ้ยระวังนกนะครับ ไปต่อครับ ตามหน้าผาไปเลยนะครับ ให้หน้าผาอยู่ขวามือเราไว้นะครับ เราเลี้ยวซ้ายมาละหน้าผาต้องอยู่ขวามือนะครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงไปนะครับ พยายาม ให้หน้าผาอยู่ทางขวามือไว้ เนี่ยเจอนกอีกแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นทางไปต่อนะครับ ที่เราต้องวิ่งบนกำแพงนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะครับ เราจะเลี้ยวขวาลงตรงนี้ เนี่ยจะมีทางเลี้ยวขวาลงเล็ก ๆ ตรงนี้ นี่ครับ ที่รอย mark ไว้ไปให้ดูนะครับ พอเลี้ยวขวาเสร็จก็จะเจอประตูนะครับ เจอประตูก็ เข้าไปครับ ตรงนี้เป็นดันเหมือนกันนะครับ ลงไปเพื่อเก็บกระดิ่งอีกลูกหนึ่งนะครับ เจอพรครับ ก็เปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ นี่มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าใครมาด่านหิมะก็จะรู้ว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับ ให้ดูนะครับ คงไม่พาวิ่งตั้งแต่แรก เพราะว่าคนเล่นเกมนี้ส่วนมากจะมากันไกลแล้วนะครับ วิ่งไปเลยนะครับ แต่ว่าจะวิ่งตรงไปเก็บของก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เก็บของเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็เลี้ยวเลี้ยว ถ้าเกิดวิ่งเข้ามาเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ระวังไอ้ตัวนี้ก็ตีแรงเหมือนกันนะครับ ก็พลาดหลายรอบเหมือนกัน แล้วก็ลงลิฟต์ไปเลยนะครับ ผมพยายามจะไม่ค่อยตัดนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะงงครับ เพราะว่าด้านล่างมันมันวิ่งไปหลายทาง พอลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ พยายามวนดูเผื่อมีดอกไม้นะครับ แล้วก็วิ่งไปนะครับ จะเจอห้องบอสก็เหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิมนะครับ ไม่ไม่ได้ เปิดไม่ได้นะครับ ต้องไปปลดคันโยกนะครับ ลักษณะดันก็จะเป็นประมาณนี้หมดนะครับ วิ่งไปเลยหาจุด ไอตอนวิ่งลงไปหาห้องบอสอะมันไม่ยากครับ มันยากตอนไปหาไอตัวคันโยกนี่แหละครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราเคลียร์ดันมันมันมันก็จะเจอเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเสียเวลาก็วิ่งตามผมนะครับ วิ่งตามก็จะไวหน่อยนะครับ เพราะผมวิ่งเคลียร์ให้ไปแล้วนะครับ อ่า ลงมาเสร็จก็วิ่งตรงเลยครับ วิ่งตรงสังเกตรูปปั้นนะครับ พอถึงรูปปั้นเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวาเลยครับ เลี้ยวขวานะครับ จะวิ่งฟาร์มดอกไม้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็วิ่งมาเลยนะครับ เนี่ยมันแรงครับ มันบางทีมันฟาร์มแล้วมันเสียเวลาครับ มันตายแล้วมันต้องเริ่มใหม่นะครับ เนี่ยผมก็มาตายตรงมีดนี้ทีนึงมีดนี่ก็โหดนะครับ เพราะว่ามันสับลงมาบางทีเรากะจังหวะไม่ถูกนะครับ วิ่งฝ่าไปเลยครับ อันนี้ก็ระวังครับ เนี่ยระเบิดนะครับ เขาจะวิ่งมาระเบิดใส่เราหลบๆให้ดีนะครับ อ่าวิ่งตรงมาเลยครับ วิ่งตรงมา อ่าวิ่งมาเก็บของนะครับ แต่ว่าจริงๆต้องเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ ก่อนจะวิ่งตรงไป ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยครับ ถ้าไม่อยากเก็บของ แต่ผมเก็บไปแล้ว แล้วก็เจอลูกมีพิษนะครับ ลูกมีพิษก็เลี้ยวซ้ายนะครับ วนขึ้นบันไดไปนะครับ ขึ้นบันไดไประวังนะครับ อ่าวิ่งเลยไปเก็บของก็ได้ แต่ว่าผมเก็บแล้วนะครับ ผมก็วิ่งให้วิ่งโดดลงมาด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ อ่าลงมาตรงนี้ก็มีของเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่อยากเก็บของก็วิ่งตามครับจะไวนะครับ นี่พอวิ่งมานี่แล้วโดดลงข้างล่างเลยครับ นี่ก็จะมีรูปปั้นมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ถ้าเราวิ่งไม่ดีมันก็จะงงเหมือนกันนะครับ พอเจอลิฟต์ตรงนี้แต่ลิฟต์ตรงนี้เราไม่ขึ้นนะครับ เราจะเปิดให้มันลอยขึ้นไปนะครับ เราจะโดดลงด้านล่างนะครับ ให้จำ step ตรงนี้ให้ดีนะครับ ตรงนี้ก็หลงนานเหมือนกันนะครับ นี่มาครับวิ่งมานะครับ นี่เราจะเห็นละ จะเห็นคันโยกอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับ คันโยกห้องเปิดห้องบอสนะครับ อ่ะโอเคครับ พอเปิดคันโยกเสร็จปุ๊บ นี่ครับห้องบอสก็เปิดนะครับ แล้วเราก็ไปจริงๆโดดลงไปได้เลยนะครับ ผมจะวิ่งอ้อมไปดูของหน่อย เนี่ยโดดลงไปเลยครับ พอโดดลงมาก็วิ่งให้ฝั่งตรงข้ามกับตัวรูปปั้นสีเขียวนะครับ วิ่งย้อนตรงขึ้นไปเลยนะครับ ตรงก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็วิ่งตรงไปครับ ออกไปนะครับ ขึ้นบันไดไปเลยนะครับ นี่ครับเจอห้องบอสอยู่ซ้ายมือนะครับ เข้าไปเลยนะครับเพราะเราไปเปิดคันโยกแล้วนะครับ อันนี้ก็ buff ให้เรียบร้อยนะครับทำ step เดิมเหมือนกันนะครับ buff ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ summon ช่วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเข้าไปบู๊เยอะ นะครับ นี่ผมจะใช้ summon ตัวบวกสิบเหมือนเดิมนะครับ จะให้ดูว่า คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรอะครับ เราแค่มุดวนหมุนวนตัวเองไม่ให้เราเสียเลือดไม่ให้เราตายก็พอนะครับ เนี่ยครับ โดนนิดนึงก็ครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยครับอยู่ห่างๆนะครับ หา มีด ดีๆสักอันนึงนะครับ หาอาวุธดีๆนะครับ ตีแรงๆสักอันนึงคอยตอดบอสนะครับ เดี๋ยวเขาก็ตายเองนะครับ ผมจะไม่ค่อยไปคุกวงในนะครับ เพราะว่า เอ่อไม่ค่อยเก่งอะเนาะนะครับ ก็พยายามใช้ตัวช่วยเยอะๆ นี่ครับ โดนไปแล้วเห็นไหมครับ ถ้าไม่เติมเลือดเมื่อกี้เนี่ยไปแล้ว นะครับ ลุกขึ้นมาเติมเลือดแล้วก็อีกสักทีสองทีก็ตายแล้วครับ นี่นะครับ คือคือคือผมเล่นให้ดูเนี่ยพยายามให้ดูว่าผมไม่ได้เข้าไปบวกเยอะนะครับ พยายามอยู่รอบนอกนะครับ จะได้รู้ว่ามัน ถ้าเราไม่เข้าไปบวกเยอะ หรือเราไม่เก่งพอเนี่ยนะครับ มันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่อาวุธก็สำคัญนะครับ แต่ว่าหินพวกไอ้กระดิ่ง ตีบวกอาวุธเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ พอดีผมมาทำอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วก็วิ่งไปครับ มันก็จะมีหีบให้เราเก็บของเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยได้ทั้งกระดิ่งได้ทั้งของนะครับ โอเคนะครับ พอเราเก็บเสร็จแล้วเราลองมาให้กับ ยายแฝดคู่นี้ก่อนนะครับ ไป offer เขานะครับคือไปเอาลูกดิ่งไปให้เขานะครับ เอากระดิ่งผมชอบเรียกลูกดิ่งอยู่เลย เอากระดิ่งไปให้เขาเลยนะครับเอาไปให้เขา มันก็จะโชว์ว่าเรามีกี่ลูกอะไรยังไงครับ เห็นไหมครับ ดอกไม้ก็จะเพิ่มมานะครับ แต่ว่ายังเก็บไม่หมดนะนะครับ อันนี้ผมแค่เอามาให้ดูว่าวิธีให้เป็นยังไงแค่นั้นเอง เรามาดูลูกต่อไปครับ ลูกต่อไปก็ไปตรงนี้ นะครับ ตรงที่ผมทำให้ดูในแผนที่เนี่ยนะครับ ด้านขวาของแผนที่นะครับ คือคนที่เล่นมาตรงนี้นะครับ จะรู้ว่าอยู่ตรงไหน ผมจะบอกแค่จุดนะครับ จะไม่บอกวิธีไป จะไม่บอกว่า ไปยังไงนะครับ เพราะว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ นี่ คุ้นๆเราก็วิ่งมาที่ตำแหน่งนี้เลยครับ ปีนขึ้นหลังคาไปเลยนะครับ ออกจากจุดพรมาเลี้ยวซ้ายวิ่งตรงมาวิ่งปีนขึ้นหลังคาเลยครับ แล้วก็โดดลงมานะครับ แล้วก็ลงลิฟต์ไปนะครับ โอเคลงลิฟต์ไปแล้ววิ่งตรงออกไปเลยครับ ไปเลยนะครับผมจะไม่ค่อยตัดเนาะเพราะว่ามัน เดี๋ยวเขาจะวิ่งไม่ถูกกันเห็นไหมครับเห็นโดมข้างหน้าไหมนะครับนั่นแหละคือเป้าหมายครับแต่ว่า มันไม่ได้วิ่งตัดตรงไปได้นะครับมันต้องวิ่งอ้อมขึ้นเขาหน่อยนึงนะครับ อันนี้ถ้าใช้ สเต็ปเทพที่ผมแนะนำนะครับคอยสไลด์ไปเก็บของเนี่ยมันก็จะช่วยย่นระยะเวลาเล่นเกมเนาะ มันก็จะเร็วขึ้นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับมันไปไม่ได้มันโดดไม่ถึงนะครับ ผมลองโดดละมันมันไม่ถึงนะครับแต่ว่าคนอื่นอาจจะโดดถึงนะแต่ผมโดดไม่ถึงนะครับ ผมก็เลยอ้อมขึ้นตรงนี้ นะครับ อ้อมมาทางนี้นะครับอ้อมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับวนออก นะครับ นี่ไล่เก็บของไปด้วยนะครับระวังครับนี่ครับแรงนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับนี่เราก็จะอ้อมหน่อยแต่ว่าปลอดภัยกว่าเยอะ นะครับ กระโดดลงไปเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ระวังเหมือนกันนะครับกระโดดไปนะครับโดดข้ามน้ำ นี่โดดไปเลยนะครับอันนี้ถึง นะครับ วิ่งไปเลยนะครับไปดูที่โดมครับมันก็จะอยู่ตรงโดมนะครับลูกดิ่งกระดิ่งเนี่ยนะครับ กระดิ่งที่จะเอาไปปลดล็อกอดอกไม้เนี่ยนะครับ อ่าโอเคเจอแล้วครับเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งลูกครับ ก็จะเอาไปโต๊ะกลมแล้วไปให้เลยก็ได้นะครับถ้าใครขี้เกียจวิ่งต่อแต่ว่าถ้าอยากให้มันจบๆไปเลยก็ไปต่อครับนี่ตำแหน่งต่อไปอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้อยู่บนพื้นนะครับอยู่ในดิน ตำแหน่งคร่าวๆนะครับนี่อยู่จุดนี้ครับให้ดูตามผมนะ นะครับแล้วก็วาร์ปลงไปเลยนะครับนี่ให้ดูกว้างๆนี่คือใต้ดินนะครับ ลงไปนะครับถ้าวาร์ปตามผมมาก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้ส่วนมากไม่ค่อยพลาดครับส่วนมาก ถ้ามันถึงตรงนี้แล้วก็จะเก็บได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ในรูปอาจจะไม่ตรงนะครับอาจจะตัวเลขอาจจะไม่ตรงแต่ว่าก็คือมีลูกดิ่งอยู่ตรงนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่กับศพทหารที่นอนคว่ำอยู่เนี่ยนะครับ ลูกต่อไปตรงนี้นะครับ นี่ตำแหน่งนี้นะครับใต้ดินเหมือนกันนะครับตำแหน่งนี้ วาร์ปลงไปเลยครับ วาร์ปไปเสร็จก็จะเหมือนผมนี่แหละนะครับตรงนี้วิ่งครับวิ่งอันนี้ก็ใช้ ก้าวสุนัขล่าเนื้อเหมือนกันนะครับก็คือสเต็ปเทพเหมือนกันนะครับ อยากให้มีก่อนเลยตัวนี้สำคัญมากนะครับไปเลยครับ โอ้ยครับจะหันหลังทำไมนะครับไปต่อครับ สไลด์หนีไปเลยนะครับออก ซ้ายครับขึ้นมาถึงก็วนซ้ายเลยครับ วนซ้ายแล้วอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในรังนี้อยู่ในหีบนี้อยู่ในที่เรียกอะไรอ่ะ หีบเหล็กหีบหินเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับผมรีบออกเดี๋ยวโดนแทงตายนะครับนะอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับพยายามใช้ step เข้าไปเปิดแล้วก็วนกลับเข้าไปเก็บอีกรอบก็ได้นะครับเปิดเสร็จก็ออกมาก่อน นะครับต่อไปครับอันนี้ก็บน map เลยสูงๆเลยมาไกลแล้วนี่ท้ายๆเกมแล้วนะครับ นี่ลงตามจุดที่ผมแนะนำเลยนะครับ นี่ครับเลี้ยวลงมาทางนี้ อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้จะโหดหน่อย นะครับแต่ได้ไปแล้วคุ้มครับเพราะว่าเราเอาไปตีบวก ได้นะครับอันนี้สำหรับ เบลหรือว่า กระดิ่งที่เอาไว้ปลดล็อกนะครับแล้วมันมันบวกได้แค่เก้านะครับแต่ว่าจะมีบวกสิบเดี๋ยวผมจะบอกนะครับรอเก็บอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่า อันสุดท้ายบวกสิบเนี่ยต้องทำยังไงนะครับต้องไปเก็บแบบไหนนะครับคอยดูนะครับ เดี๋ยววิ่งตามผมลงมาเลย นี่วิ่งตามลงมาเรื่อยๆครับกระโดดลงนะครับ ก็ กระโดดลงไปตรงระเบียงระวังนะครับอันนี้รีบเลยครับตรงนี้รีบหน่อยนะครับเพราะตรงนี้ก็โหดเหมือนกันโดดลงไปแล้วรีบออกประตูครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับใช้ step เทพนะครับสไลด์หนีเรื่อยๆครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับกลางคืนมอนก็โหดนะครับ นี่ตามผมมาเลยนะ ตามทางมาเลยครับ โดดนะครับถ้าโดนนี่มีร่วง นะครับเก็บดอกไม้ไปด้วยนะครับมีดอกไม้เยอะเหมือนกันตรงนี้นะครับถ้าไม่ เสียเวลาเยอะรีบเก็บเนี่ยครับโอ้มันจะติดนะครับเนี่ย ตายตรงนี้นี่น่ากลัวมากครับเนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ยครับคือลูกสุดท้ายนะครับที่เอาไปปลดล็อก นะครับพอเสร็จแล้วก็ step เดิมครับมาที่ยายสองคนนี้นะครับ แล้วก็ offer ครับให้เข้าไปนะครับลูกที่สามคือมันต้องมีทั้งหมดหกลูกนะครับ ก็คือถ้าเป็นดอก ghost ก็คือมันจะมีสอง สองประเภทนะครับมันมีดอก ghost กับอีกดอกหนึ่งนะครับก็คือดอกละสามลูกนั่นเองเนี่ยเนี่ยผมปลดหมดละนะครับ ปลดหมดละทั้งหมดก็ อันละเก้านะครับก็คือก็คือชนิดละเก้า เก้าดอกนะครับ เอาถามว่าแล้วปลด แล้วทำไงอ่ะนะครับสิบทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับลองดูนะครับ ถ้าเราใช้รูนปลดนะครับซื้อมาแล้วก็เอามาปลดจนหมดเราจะตันอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตันอยู่ตรงบวกเก้านะครับ มันจะไปบวกสิบไม่ได้เราต้องมาเก็บดอกแบบนี้นะครับ ดอก สุดท้ายดอกบวกสิบเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ให้วาร์ปตามผมมานะครับที่เดิมเมื่อกี้นะครับ ถ้ามาถ้าสมมติยังไม่ได้วิ่งตามผมก็ไปเก็บพร้อมกันทีเดียวสองอันเลยก็ดีนะครับวิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ step เดิมนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรนะครับหลบให้ทันครับ step เทพไปเลยนะครับสไลด์ หลบให้ทันนะครับหลบไม่ทันก็ตายก็ต้องมาเก็บ rune แบบเนี้ยนะครับ ไปต่อครับ แป๊บเดียวนี่นะครับหลบเนี่ยครับติดชอบติดตรงเนี้ยนะครับ พยายามสลัดให้หลุดแล้วก็ไปต่อครับ ไปเลยนะครับ อ่าฝากด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมเนี่ยนะครับ คือเข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ดูด้วยรบกวนช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ให้มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ช่วยหน่อยผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้ดูเนาะนะครับ อ่ะวิ่งมาแล้วจะเจอลูกเหล็กครับ เจอลูกเหล็กให้ออกขวาเลยครับ ให้ออกขวามานะครับ เข้าไปในห้องนี้นะครับ มันอยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ในหีบนั่นแหละ แต่พอดีผมวิ่งวนดูของนะครับ ทีนี้งานก็เลยงอกครับ ก็คือมีลูกเหล็กเข้ามาได้ยินเสียงไหมครับ มีลูกเหล็กเข้ามา ผมก็ต้อง ก็ต้องชิ่งครับ แต่ว่าออกไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ ให้รีบวิ่งไปเปิดนะ อย่าเหมือนผมนะนะครับ นี่ลูกเหล็กมานะครับ แต่พอดีผมมีวิธีหลบมันหน่อยนะครับ หลบตามเสาเนี่ยมันจะกิ้งทับเราไม่ได้นะครับ รอให้มันวิ่งแล้วก็จัดการเลยครับ นี่ครับ เจอดาบผมไปสักสองสามทีก็โครงพังนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อันนี้ดีครับ พอเราพังเสร็จเราได้ของด้วยนะครับ เราทำร้ายมันเสร็จนะครับทำลายมันเสร็จเราได้ของแล้วก็วิ่งไปเปิดเลยครับ อันนี้นะครับมันเป็นดอกที่เอาไว้บวกสิบนะครับ บวกสิบบวกแซลมอนสิบนะครับ ขึ้นเป็นสิบบวกให้มันตันอะนะครับ อ่า มันก็จะมีสองประเภทเหมือนกันนะครับ มี ghost กับมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเขาเรียกอะไร เกรย์เหรอครับ อีกอันนึงนะครับ นะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์เนาะ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนละ สวัสดีครับ